อีดำๆนี่กดทำไมแหว่ อีหน้าขาวๆนี่มันคือว่ากดเฮ้ยอ้าวเฮ้ย บ่เปล่าบ่ฟังเลยตอนนี้ซะสิได้ห้องหามันหลุมหายใจไม่ออก มามามาอุบา ส่งสิอยากนอนเนาะจ้า มีแต่ผู้ดำๆบัดนี้แลนล่อตีนอีกแล้วอีดำๆเนี่ย ไปแล้วหนึ่งดอก เฮ้ยโทเทมโทเทมมาเด้อขวัญเอ้ยพอเดอะเนิร์ดเด้อครับเด้อ โอ้ยตายแล้ว อืมนี่ฉันนี่ฉันจะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ ปันน้ำแน่โอ้ คือใส่กีตาร์งามแต่วะ เออ ไปละจ้า สวยเจ๋ง พี่ไผ่อยู่รอหนีบ่นอนเลยเนาะ ตายตายตายกูตาย ปาบโอ้ยเกือบ ไปละจ้า โอ้ยกูเอ้ยไรตะกูนี่แหละ อ่ามึง อีปอบ อ่ามึงเอ้ย ตอนนี้บ่มีอย่างเลยตัวนี้กูจะขึ้นรถไฟหนีซะบ่ Layn นั่นสิกัน Layn จำเอาผู้บา จัดให้แน่จักบาทนะสวยสวยนั่นละ เฮ้ยคือเก่งแต่ว่าอีหล่ะ <laughs> อีดำ อีน้องลาเฟิ่งหมินตัว มาเร็วมาปันกับเอื้อยนี่เร็ว เรียบร้อย สิเห็นกูบ่ ไม่เห็นอย่างอยู่หันนะ มาพี่ เอาอีนี่แลนมาใส่ ไปใส่นอกนะเนาะ <laughs> บ่เห็นดอกเซียน เห็นไฟฉายกูบ่นอนเนี่ยเนาะ บ่เห็นดอกบ่เห็นดอกใส่ยา ถึกจ้วงไปแล้วผู้หนึ่ง เฟืบไฟฉายกูนี่บ่ได้ซอยอย่างเลยไปบ่ทัน <laughs> เรียบร้อย <laughs> เปิดประตูกันอย่าเดินมากินกับกูเด้อ ไปไกลๆไปไกลเดี๋ยวเปิดประตูไปถามมูกัน ไปหากินตับผู้ใดเนาะเดี๋ยวนะห้ามคุณเนาะเปิดเลยวะ เอาก็เอาตัว เวอร์ชันนี้มันแลนกลับหลังได้บ่เนี่ยเฮ้ยได้เว้ย